สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนไฟ LED รุ่น YD-M204 ซึ่งทางร้านจะแถมคู่มือการใช้งานไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ สาย USB ของเขาจะยาวถึง 1.45 เมตรเลยนะคะ รูปทรงสวยงามล้ำสมัยมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กที่มีพอร์ต USB ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนก้านไมค์นะคะ สามารถหมุนรอบทิศทางได้ถึง 360 องศาเลยนะคะ สวิตช์ on off ควบคุมการเปิดปิดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกไฟใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งระบบ Windows 7 8 10 11 Mac OS และรุ่นที่มีพอร์ต USB ใช้ได้เลยนะคะ ไมค์ของเขาจะสูงอยู่ที่ 225 มิลลิเมตรฐานไมค์กว้าง 125 x 85 มิลลิเมตร สเปคไมค์เรียกเสียงได้สุดเสียงไม่มีแตกเลยนะคะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ